สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ้มค่ะ สุขอาริยาภาคะกิจ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าทำยังไงเมื่อเราเป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่งแล้ว คุณผู้ชายจะไม่กลัวเรา เพราะเราเป็นผู้หญิงใน type ที่เรียกว่า Bossy Baby ค่ะ สิ่งที่ Bossy Baby เป็นคุณลักษณะการสังเกตเบื้องต้นคือ ทำไมไม่ทำแบบนี้ ฉันสั่งให้เธอทำแบบนี้ ฉันคิดว่าควรจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ ฉันไม่ฟังความคิดเห็นเธอ เพราะฉันคิดว่ามันดีแล้ว จะมีภาวะในเรื่องของการนำคุณลักษณะของการเป็นผู้บริหาร หรือเป็นเจ้านายหรือเป็นบอสในองค์กรเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาใช้กับความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งนี้ที่คุณทำอยู่ มันจะทำให้คนรักของคุณเกิดภาวะอะไรบ้าง ภาวะที่1 คุณเคยรู้ไหมว่าลึกๆแล้วจริงๆ คุณผู้ชายเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปมด้อยของเขา เป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกแย่ เพราะเขาสามารถหารายได้หรือหาเงินได้น้อยกว่าคุณผู้หญิงที่เป็นคนรักของเขา ด้วยค่านิยม ด้วยสภาพสังคมของบ้านเราประเทศเราที่ถูกปลูกฝังมาว่า คุณผู้ชายจะต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวในการออกไปทำงาน หาเงินเอารายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวนั่นเอง ครูมีเทคนิคของการลดภาวะความเป็น Baby Bossy มาแบ่งปัน ครูใช้คำว่ามาแบ่งปัน เพราะถ้าสุดท้ายคุณรู้มันอยู่แล้ว คุณไม่เอาไปทำไม่เกิดประโยชน์ค่ะ คุณก็ยังจะเป็น Baby Bossy ไม่ใช่ เบบี้คนดีของคนรักคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 1 คุณต้องแยก Financial กับความรัก ถ้าคุณไม่สามารถแยก Financial หรือเรื่องเงินกับความรักออกจากกันได้ แปลว่าคุณกำลังไม่ได้อยู่ในเกมของความรัก แต่คุณกำลังอยู่ในเกมของการบริหารธุรกิจความรัก ซึ่งมันผิด เพราะ Financial กับความรัก แค่ชื่อก็เป็นคนละเรื่องกันแล้วค่ะ คุณต้องเคารพให้ได้ก่อนว่าไม่มีใครเก่งไปซะทุกเรื่อง แม้กระทั่งคุณเองก็มีบางเรื่องที่คุณไม่เก่งหรือไม่ถนัด และมีบางเรื่องที่คุณเก่งและคุณถนัด เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะเป็น Baby Bossy เพื่อตามจับผิดหาจุดด้อยของคนที่คุณรัก คุณควรจะมองหาจุดที่เขาเป็นจุดเด่นหรือโดดเด่น เพื่อเข้าไป support ให้เขาพัฒนาสิ่งนั้นเกิดประสิทธิภาพหรือทำได้ดีอย่างสูงสุด ข้อนี้สำคัญมาก คุณต้องรู้และยอมรับตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่า การที่คุณไปคบเขา คุณต้องเห็นข้อมูลหรือโปรไฟล์เขาว่า เขาไม่ใช่คุณผู้ชายที่หาเงินได้มากกว่าคุณ เพราะฉะนั้นคุณอย่าหลอกตัวเองโดยเอาความคาดหวังไปแปะไว้ที่เขาว่า วันแรกคบกันหาเงินไม่ได้เยอะไม่เป็นไร แต่วันต่อไปคุณต้องหาเงินได้มากขึ้นสิ คุณต้องหาเงินได้เยอะกว่าฉันสิ คุณต้องเอาเงินนั้นมาเป็นบำนาญให้กับฉันสิ ไม่ได้ คุณต้องกลับไปย้อนคิดตั้งแต่ day one เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ แม้กระทั่งการเปลี่ยนตัวเองยังยากเลยค่ะ คุณต้องห้ามเอาความคาดหวัง สร้าง pattern ให้กับเขา ให้เขาเป็นคนที่คุณอยากจะเป็น โดยลืมมองว่าเนื้อแท้ของเขาจริงๆแล้ว เขาเป็นคนเช่นไร ถ้าคุณจะรักเขา คุณต้องรักในแบบที่เขาเป็น เหมือนที่คุณพยายามยัดเยียดให้เขาว่า ถ้าจะรักฉันต้องรักฉันในแบบที่ฉันเป็นสิ เพราะฉะนั้นห้ามเอาความคาดหวังไปแปะไว้ที่ตัวคนรักของคุณเด็ดขาดค่ะ คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณหาเงินได้มากกว่า คุณก็หาเงินได้มากกว่าไปสิ เป็นความถนัดของคุณ และถ้าอะไรที่เขาทำได้ดีกว่า คุณก็ต้องยอมรับชื่นชม และ support เขาสิว่าเขาทำได้ดีในสิ่งนั้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ มีแค่2หน้าที่เอง Leader กับ Supporter วันนี้เรื่องนี้คุณเป็น Leader คุณก็ต้องให้คนรักคุณเป็น Supporter ในเรื่องนี้เขาเป็น Leader เพราะเขาถนัด คุณก็ต้องเข้าไปเป็น Supporter เพราะในความเป็นจริงแล้ว ถ้าความสัมพันธ์มี Leader 2คน พังแน่ๆ เพราะจะไม่มีใครฟังใคร ไม่มีใครยอมรับใคร และไม่มีใคร support ใครค่ะ ลองเอาไปคิดปรับไปใช้ว่าคุณอยากจะเลือกเป็น baby บอสซี่ ให้ความรักคุณพัง หรือคุณอยากจะเลือกเป็น เบบี้คนดี เพื่อทำให้ความรักของคุณเป็นคู่รักที่สนุกและมีความสุข ลองนำไปคิดดูนะคะ และสามารถพบกับครูอุ้มได้ที่ Club Gig ทุกคอนเทนต์เรื่องราวที่เราจะสร้างให้เป็นสังคมของผู้หญิงยุคใหม่ สวยรวยฉลาดหาเงินได้ดูดีในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญ handle ความรักและความสัมพันธ์ให้ได้ดีไปด้วย แปลว่าเราเป็นผู้หญิงที่เก่งและทรงประสิทธิภาพมากๆ ตามไปกดไลค์กด Follow หรือ Subscribe ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram ของ Club Gig หากต้องการจะปรึกษาครูอุ้มฟรีอย่างเป็นส่วนตัวในทุกๆเรื่องที่เป็นเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้คุณดูดี add ไปที่ Line Official @howtodoD ตามด้านล่างนี้ หรือสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้ เพื่อทำให้คุณเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ดูดีมั่นใจและมีความสุขที่สุดค่ะ